แล้วน้องๆตอนที่พี่ถามในชวนคุยแล้วกันนะตอนที่ไปเริ่มไปประกวดเข้าร่วมเวทีของ4EVE อะค่ะแต่ละคนก็จะมี mentor ที่ไม่เหมือนกันใช่ไหมมีพี่หวายพี่แซมนู่นนั่นนี่เราลองเล่าประสบการณ์ตอนนั้นหน่อยเวลาทุกครั้งที่ขึ้นเวทีอะแบบลุคเราจัดเต็มอยู่แล้วแต่ในใจมันเป็นไงมันตื่นเต้นหรืออะไรไหมอันนี้เรื่องนี้เมาท์มอยได้ไหมเมาท์มอยประสบการณ์ได้ไหมตอนที่
ได้ค่ะ
ต อนที่เราแบบเป็นคู่มีคู่แข่งเป็นผู้แข่งขันกับตอนนี้เราเป็นศิลปินจริงแล้วอ่ะมันต่างกันไหมความรู้สึกทุกครั้งที่ขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้น้องไอลองเล่าก่อนก็ได้เนาะลองเล่าความรู้สึกหน่อย
โห ถ้าแบบว่าตื่นเต้นไหมก็คือยังคงตื่นเต้นเหมือนเดิม
ก็คือตื่นเต้นเหมือนเดิมยังตื่นเต้นอยู่เนาะ
ใช่ค่ะก็คือยังคงตื่นเต้นเหมือนเดิมแต่ว่าความรู้สึกที่แบบแปลกเปลี่ยนไปก็คือตอนที่เราประกวดอะเรายังเป็นแบบเหมือนเป็นกลุ่มคนที่ยังต้องแข่งขันเพื่อให้ตัวเองได้เป็นศิลปินอยู่ยังคงเป็น trainee อยู่แต่ว่าพอได้แบบขึ้นเวทีแล้วในแบบในเพลงของตัวเองเหมือนเราก็ มีการ present เพื่อให้มันเป็นเพลงของเราเองอะค่ะ เขาเรียกว่ายังไงแบบเหมือนเราได้เป็นศิลปินแล้วมันเป็นเพลงของเราแล้วอะ
มันมีความเป็น ownership มากขึ้นมันคือเพลงของเราเราอยาก proud to present มากขึ้นประมาณนี้เนาะประมาณนั้นใช่ไหม่
ค่ะใช่ ค่ะ ใช
เข้าใจเนาะก็คือ พี่อะตามดูก็เกือบทุกคลิปแหละก็จะมีน้องๆอีกหลายคนเลยที่แบบบางคน strong ด้านเต้นบางคน strong ด้านร้องอะไรเงี้ยแต่อย่างน้องๆที่เนี่ยอยู่ตรงนี้ก็คือแบบเก่งทุกด้านเนาะแล้วก็แบบมีความแบบสวยด้วยอ่ะสวยด้วยเก่งด้วยนะคะคือดีไปหมดนะประมาณนี้นะคะแล้วฮาน่าเราเป็นยังไงบ้างความรู้สึกแตกต่างกันป่ะแบบเราต้องเปลี่ยนอะไรในตัวเองไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยแชร์หน่อย
ก็ ช่วงแรกๆก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนเพราะว่าหนูเป็นคนที่แบบมาช้าสุดไงเพราะว่าตัวเองไม่ได้อยู่ที่ไทยคือหนูอยู่ที่ลาว
ใช่ใช่
ต้องปรับตัวให้เข้ากับเพื่อนไวที่สุดแล้วก็ช่วงรายการก็แบบความรู้สึกมันจะเป็นความรู้สึกแบบกดดันเพราะว่าเราต้องแข่ง ทั้งแข่งกับเพื่อนแล้วก็ต้องแข่งกับเวลาด้วยเพราะเรามีเวลาซ้อมน้อยมากแล้วเราก็ต้องขึ้นโชว์ในทุก
อ๋อ
ปีแต่พอเรามาเป็นศิลปินแล้วความรู้สึกตื่นเต้นมันยังมีอยู่แต่ว่าการ เหมือนการแข่งขันของเรามันไม่ใช่การแข่งกับเพื่อนแล้วตอนนี้เรา work เป็นทีมเราต้องแข่งกับ ผลงานตัวเองคือถ้าสมมติวันนี้เราทำได้แค่นี้พรุ่งนี้ต้องทำได้ดีกว่าแล้วมันต้องดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆประมาณนี้ค่ะก็คือแข่งกับตัวเองประมาณนี้ค่ะ
อืมใช่ค่ะ
คือเวลาเห็นฮาน่าพูดจะรู้เลยว่าเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเนาะซึ่งตอนที่พี่ดูรายการพี่ก็รู้สึกอย่างนั้นกับแฮนน่านะจะเป็นคนที่แบบจริงจังเวลาซ้อมเวลาเต้นจะแบบ มีความแบบซีเรียสมีสองโหมดอะเนาะเป็นโหมดแบบเวลาแสดงบนเวทีกับโหมดของความซีเรียสของงานเนาะอันนี้ไม่รู้ถูกไหมนะอันนี้คือในฐานะคนดูเนาะก็จะเห็นในมุมแบบนั้นนะคะ